จะทำให้ชีวิตธุรกิจการงานหน้าที่มันดีขึ้นต้องทำบุญด้วยอะไรเออโยมถามมาโยมถามจริงๆแล้วหลวงพ่อจะเล่าให้ฟังนะขึ้นชื่อว่าการทำบุญนี่เราทำบุญอะไรก็ถือว่าได้บุญทั้งนั้นฟังหลวงพ่ออีกทีนะขึ้นชื่อว่าทำบุญเราทำบุญอะไรเราก็ย่อมได้รับบุญนั้นๆกลับมาเราย่อมได้รับผลบุญทั้งสิ้นหลวงพ่อทุกทุกทีนะหลวงพ่อเวลาเทศน์อ่ะหลวงพ่อก็จะบอกว่าโยมทำบุญไปเถอะเราทำบุญอะไรมันก็ได้บุญหมดแหละเออมันก็ได้บุญหมดแหละอืมไม่ว่าจะเป็นการให้ทานด้วยวัตถุสิ่งของให้ทานที่เรียกว่าให้อภัยเป็นทานหรือให้อภัยทานให้ทานหรือเรียกว่าธรรมทานหรือให้คำสั่งคำสอนคำแนะคำนำคำเทศคำสอนนั้นเป็นทานเรียกว่าธรรมทานการรักษาศีลศีลห้าข้อของมนุษย์ทั่วไปที่จะต้องศึกษาแล้วก็ถือปฏิบัติงดเว้นให้ได้เพื่อเป็นการรักษาซึ่งความปกติสังวรระวังที่จะไม่ฆ่าสัตว์สังวรระวังที่จะไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกหลอกลวงเพ้อเจ้อพูดส่อเสียดพูดพูดทำให้คนอื่นผิดใจกันนะไม่ควรผิดศีลข้อที่สี่สำรวมระวังที่จะไม่เสพยาเสพติดที่จะไม่ดื่มสุราของมึนเมาจนเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทหากว่าเราสำรวมระวังหรือทำได้อย่างนี้เรียกว่าเรากำลังทำบุญนะด้วยการรักษาศีลฉะนั้นถามว่ารักษาศีลมันได้บุญตรงไหนมันก็ได้บุญตรงที่เราไม่ได้ทำบาปไงมันก็เลยได้บุญเอาแค่ไม่ทำบาปเนี่ยถือว่าได้บุญแล้วหรืออย่างน้อยจิตใจของเราก็มีเมตตานะอย่างน้อยเราก็มีสติอยู่กับเนื้อกับตัวรักษาซึ่งสมาธิอยู่กับเนื้อกับตัวอย่างน้อยเราก็ไม่ได้ทำบาปอะถ้าเรารักษาศีลถูกไหมแต่ถ้าเราผิดศีลล่วงละเมิดศีลของตัวเองชื่อว่าเราทำบาปนะชื่อว่าเราทำบาปทำบาปแล้วได้บุญไหมมันจะได้บุญยังไงก็เมื่อทำบาปก็ย่อมได้บาปถูกไหมแล้วหลายคนก็สงสัยว่าเอ้าในเมื่อบอกว่ารักษาศีลห้าเช่นไม่ฆ่าสัตว์คนพิการเขาไม่ฆ่าสัตว์ก็แสดงว่าคนพิการนี่มีศีลสิต้องถามว่าเขาปกติไหมก็ปกติปกติก็แสดงว่าเขามีศีล มันก็ไม่ใช่คนพิการทุกคนนะ คนพิการบางคนทำบาปก็มี เช่น แม้ว่าง่อยเปลี้ยเสียขาเดินไม่ได้ ก็พยายามที่จะไปนั่งตกเบ็ดตกปลา อย่าบอกว่าคนพิการทุกคนเป็นคนมีศีลนะ คนพิการบางคนก็ทำบาปเหมือนกัน อย่าไปเอาว่า อ๋อ การมีศีลคือการไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต การไม่ขโมยของเขา คนพิการไปไหนไม่ได้นอนติดเตียงนี่ ก็แสดงว่าเป็นคนมีศีลหมดสิ ตอบ มี ก็ไม่ได้เถียง คนพิการนอนติดเตียงเป็นคนมีศีลก็ถูกต้อง แต่ถ้าคนพิการนั้นไปผิดศีล มันก็ไม่ต่างอะไรจากคนไม่พิการหรือพิการ ถูกไหม ก็แสดงว่าคนพิการทุกคน ไม่ทุกคน เพราะคนพิการบางคนก็ทำบาป ถูกไหม อ่า อย่าไปเอาว่าแต่คนพิการมาเปรียบเทียบว่า คนที่ไม่ทำอะไรเลย คนที่ไม่มีศีลไม่ไม่ผิดธรรม ไม่ผิดอะไรนี่เป็นคนมีศีล ก็แสดงว่าคนพิการเป็นคนมีศีลสิ อย่าไปเทียบแต่คนพิการเป็นคนมีศีลไม่มีศีลสิโยม คนปกติที่ไม่พิการก็มีศีล แม้ว่าจะมีมือมีเท้า ที่ใช้งานได้ปกติ แต่ไม่ไปทำบาปทำกรรมอะไรเลย คนปกติก็เป็นคนมีศีล เพราะฉะนั้นมีบางคนที่เป็นคนปกติไม่ได้พิการนะ แต่ทำบาปทำกรรมเนี่ย เวลาพระไปเทศว่าโยม อย่าลักทรัพย์ อย่าฆ่าสัตว์ อย่าประพฤติผิดในกาม อย่าดื่มสุรามีอะไร อย่าพูดโกหกนะ ถ้าเราทำแบบนี้แสดงว่าเราผิดปกติ เพราะปกติมนุษย์จะจ้องไม่ผิดศีลเหล่านี้ คนไม่ผิดศีลเป็นคนมีบุญ คนบางคนก็ไม่พอใจ พอพระเทศแบบนี้ ก็มักจะไปอ้างกับคนพิการว่า คนพิการก็เพียเสียขาที่เขานอนติดเตียง เขาก็มีบุญมีศีลหมดสิครับ เขาไม่ได้ไปทำอะไรเลย เขาไม่ได้ผิดศีล ก็ไม่ได้เถียง แล้วโยมเป็นคนปกติ จะยอมไปเป็นคนป่วยหรือพิการติดเตียงไหม ไม่สิครับ ผมมีแขนมีขา ผมจะไปเป็นคนป่วยยังไง แล้วอย่าไปอิจฉาคนที่เขาป่วยหรือติดเตียงว่าเขาถือศีล โยมเป็นคนปกติมีแข้งมีขา โยมต้องรักษาศีล อย่าไปเอาแต่คนป่วยคนพิการมาอ้าง ว่าถ้ามีศีล ถ้าปกติถ้าไม่ทำอะไรเลยก็เป็นคนมีศีลได้บุญสิ ถ้างั้นคนพิการเขาก็ได้บุญหมด อย่าไปอ้างถึงคนพิการเขา เขาลำบากและพิการ เขาเป็นคนมีศีลก็ดีอยู่แล้ว เขามีคนมีศีล เขาเป็นคนไม่ผิดศีล เพราะเขาเป็นคนที่ป่วยไง แล้วก็พิการน่ะ แต่เราเป็นคนดีเป็นคนปกติ ต้องทำให้ได้สมกับเป็นคนที่ปกติ อ่า หลวงพ่อจะโดนบ่อย เวลาหลวงพ่อไปเทศน์ โยม ปกติมนุษย์ทั่วไป ปกติปกติมนุษย์ทั่วไปปกติมนุษย์ทั่วไป เขาจะ เขาจะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ปกติมนุษย์ทั่วไปเขาจะไม่ลักทรัพย์ ปกติมนุษย์ทั่วไปเขาจะไม่ประพฤติผิดในกามถูกไหมเวลาหลวงพ่อเทศ ถ้าไม่ทำสิ่งนี้ชื่อว่าเป็นคนมีศีลหรือเป็นคนปกติ เป็นการทำบุญประการหนึ่ง คือไม่ผิดศีล ก็มักจะถูกอ้างจากคนที่ ปกติทั่วไปว่า แสดงว่าคนพิการเขาก็เป็นคนดีหมดสิหลวงพ่อ หลวงพ่อก็เลยบอกว่า ทำไมโยมเป็นคนปกติ เป็นคนมีแข้งมีขาต้องไปเปรียบเทียบตัวเอง กับคนที่เขาพิการด้วย คนพิการก็คือคนพิการ เขาน่าสงสารที่เขาทำไม่อะไรไม่ได้เหมือนมนุษย์ทั่วไป แต่โยมเป็นมนุษย์ทั่วไป โยมต้องรักษาศีลให้ได้และทำความดีนะ อย่าไปเปรียบเทียบกับคนนั้นคนนี้ ต้องภูมิใจว่าเราปกติเรามีศีล สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมด้วยนะโยมนะก็จะบอกกับเขา อย่างนี้ ฉะนั้น หลวงพ่อว่านะทุกคนที่ฟังอยู่นี่ เมื่อเราเป็นคนปกติเป็นมนุษย์ปกติ เรามีเท้า มีมือ เราก็เดินเข้าวัดฟังธรรม มีมือพนมมือไหว้พระ ทำบุญใส่บาตร นี่คือสิ่งที่มนุษย์ทั่วไปจะต้องทำเพื่อเสริมสร้างบุญบารมีให้กับตัวเอง โยมเขาก็ถามมาว่าหลวงพ่อ คือว่า อยากจะทำบุญทำทานนะ หลวงพ่อบอกว่าให้ถือศีลก็ถือศีลละ หลวงพ่อบอกว่าให้สวดมนต์ก็สวดมนต์ละ หลวงพ่อบอกว่าให้นั่งสมาธิก็นั่งสมาธิทุกวันนะหลวงพ่อนะ ทีนี้อยากทำบุญอยากให้ทานบ้าง ทำบุญให้ทาน กรณีทำบุญให้ทานนี่หลวงพ่อ ทำบุญให้ทานอะไรยังไงบ้าง โยมอยากรู้ว่า ว่าช่วงเนี้ยชีวิตโยมมันสุขภาพไม่ค่อยดีเลย ทำยังไง สุขภาพถึงจะดีขึ้น ก็เลยว่าอ่ะตกลงนะโยมมีศีลแล้วนะ โยมสวดมนต์ไหว้พระปกตินะ โยมทำสมาธินะทุกๆวันอย่าลืม แล้วไปทำทาน หรือไปบริจาค เอาไปถวายสังฆทานก็ได้ สิ่งที่ควรจะต้องถวายเป็นสังฆทานเพื่อทำให้โยมมีสุขภาพที่ดี ไร้ทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ แต่อย่าลืมไปหาหมอนะเวลาป่วย ไม่ใช่ว่าหลวงพ่อสอนว่าโยมทำบุญด้วยสิ่งนี้จะมีสุขภาพดี แล้วโยมก็ไม่ไปหาหมอเลย แบบนี้ก็ป่วยนะ โยมต้องไปพึ่งหมอ พึ่งยาแผนปัจจุบัน พึ่งยารักษาโรคด้วย ไม่ใช่พึ่งแต่พระ อ่ะพูดถึงตรงนี้ เมื่อวานมีโยมมาหา เขาล่ำลือว่า วัดนี้ก็คือวัดหลวงพ่อ รักษาคนป่วย หายก็เลยมา โยมมาจากต่างอำเภอ ก็เลยบอกว่าโยม ฟังผิดแล้วแหละ วัดเราไม่มีหมอ เรามีแต่พระ วัดเราเป็นวัด สั่งสอนให้ทำความดีเป็นบุญเป็นกุศล เราไม่มีหมอ เราไม่มีพระรักษาใคร เขาว่ามหาน้อยดังมาก ดังใน YouTube ในเพจ หลวงพ่อเป็นนักเทศน์นักแนะนำสอนอะไรดีไม่ดีหลวงพ่อบอก หลวงพ่อไม่ใช่หมอรักษาโยม เขาลือมา เขาก็ลือกันทั้งประเทศนี่แหละ เพราะเขาฟังอาตมา เพราะเขาฟังอาตมาแล้วก็ชอบอาตมาให้ธรรมะ แต่ โยมเป็นไร โยมปวดขาค่ะ มาให้หลวงพ่อมหาน้อยรักษา หลวงพ่อไม่ใช่หมอ ไปหาหมอที่โรงพยาบาลหรือยังโยม ไปหาทุกโรงพยาบาลละ เอาละ ต่อไปเป็นโรคกรรมแล้วแหละ เอาอย่างนี้ พระก็ช่วยอะไรไม่ได้ โยมฟังข่าวคาดเคลื่อน วัดเราไม่มีหมอ หลวงพ่อมหาน้อยไม่ได้รักษาโยม โยมต้องไปโรงพยาบาล ถ้าไปโรงพยาบาลแล้วยังไม่หาย ขอโยมทำสิ่งต่อไปนี้นะ หนึ่ง โยมรักษาศีล ต่อไปนี้ รักษาศีลให้ดีที่สุด สอง ก่อนนอน สวดมนต์ นั่งสมาธิ ภาวนาแผ่เมตตา ทำได้ไหม สาม อธิษฐานจิต บอกว่าขอถวายชีวิตแด่พระพุทธศาสนา ขอบวชขาวถือศีลแปดเป็นเวลาสามวัน ถ้าข้าพเจ้าหายจากอาการปวดขา สี่ ให้ทำบุญด้วยเภสัชบริขารยารักษาโรคและผ้าไตรจีวรหนึ่งไตร เพื่อขออโหสิกรรมแด่เจ้ากรรมนายเวรที่เราได้ล่วงกรรมล่วงเวรต่อกันและกันมา ทำได้ไหม ยังไม่เคยทำเหล่านี้เลย ยังไม่เคยทำกลับไปทำ พระไม่ใช่หมอที่จะรักษาโยม พระรักษาใครไม่ได้ แต่พระแนะนำให้โยมดูแลตัวเองได้